เรื่องเล่าจากหน้าวัด ตอนประสบการณ์บ้านพักสยองขวัญ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อเรื่องลี้ลับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ฉันอายุได้สามสิบสองปี ทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ดิฉันได้มีโอกาสไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆและแต่ละจังหวัดที่ไปทำงานนั้น จะต้องพักเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งที่พักแต่ละที่นั้นก็ไม่เหมือนกันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป แต่มีอยู่สถานที่หนึ่ง ที่ทำให้ฉันไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้ ซึ่งทำให้ฉันจำมันมาจนถึงทุกวันนี้ เราและกลุ่มของเราได้รับมอบหมายจากหัวหน้า ให้ไปประชาสัมพันธ์สินค้าที่จังหวัดหนึ่งในเขตภาคอีสานเป็นเวลา สี่ห้า วัน ดิฉันได้ให้น้องในกลุ่มหาสถานที่พักเหมือนที่เคย แต่ว่ารอบนี้หาที่พักยากเป็นพิเศษไม่รู้ว่าเพราะอะไรกันแน่ หรือเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาล หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที จนมาเจอที่หนึ่งเป็นที่พัก ที่ห่างจากตัวอำเภอเมืองพอสมควร ที่พักชั้นล่างจะเป็นปูนเปลือย ข้างบนจะเป็นไม้ผุๆพังๆ แต่ว่าดูรวมๆแล้วก็พออยู่ได้อยู่ เราจึงตัดสินใจพักกันอยู่ที่หอพักแห่งนี้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต ก่อนที่จะเดินทาง เราจะร่วมกลุ่มกันไปทำบุญเสียก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล ในการเดินทางและการทำงานอย่างราบรื่น เราก็เลือกไปทำบุญที่วัดหนึ่ง ในย่านแม่น้ำฝั่งธนบุรี ซึ่งเป็นวัดประจำที่พวกเราได้พากันทำกันอย่างต่อเนื่อง เราก็เตรียมสังฆทานดอกไม้สิ่งของต่างๆไปถวายพระ ก่อนที่จะกลับจากวัดนั้น อยู่ๆก็มีหลวงพ่อองค์หนึ่งท่านได้ทักขึ้นมาว่า รอบนี้พวกเองไปแล้วจะไม่ได้กลับมาครบทุกคนนะ อ้าว ทำไมหลวงพ่อว่าอย่างนั้นคิดในใจ แล้วแต่บุญวาสนา พวกเราก็หันหน้ามามองกัน มีพี่คนหนึ่งอยู่ในกลุ่มก็เลยถามพระว่า มีอะไรหรือเปล่าครับหลวงพ่อ หลวงพ่อมองหน้าแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร หลวงพ่อได้หยิบขันพรมน้ำมนต์มาพรมให้กลุ่มเรา แล้วก็พูดขึ้นว่า อาตมาเป็นพระ พูดอะไรมากไม่ได้หรอก ก็แล้วแต่บุญแต่วาสนาของพวกเองก็แล้วกันนะ เวลานั้นพวกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลย ยังแซวคนในกลุ่มอยู่ว่า สงสัยพี่ในกลุ่มจะได้เมียเป็นคนภาคอีสานละมั้ง คงจะไม่ได้กลับมากับเรา เราพูดคุยกันไปอย่างสนุกสนาน เมื่อฉันกลับมาถึงบ้าน เตรียมเสื้อผ้าเก็บเข้าของของใช้ต่างๆใส่กระเป๋าแล้ว เพื่อที่จะเตรียมตัวออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ในช่วงเวลาที่ดิฉันกำลังจะนอนอยู่นั้น รู้สึกว่ากำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่านี่ใช่ความฝันหรือเปล่า ฉันเห็นภาพของยายของดิฉันมาบอกว่า อย่าไปเลย พร้อมกับดึงมือของดิฉันไม่ให้ขึ้นรถตู้ พอพูดจบเท่านั้น ดิฉันก็สะดุ้งตื่น รู้สึกเจ็บปวดข้อมือ แล้วฉันก็ลุกขึ้นนั่งบนหัวเตียง ก็งงว่านี่มันคือความฝัน หรือว่าเราคิดไปเองกันแน่ เพราะว่าปกติเราไม่เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ฉันพยายามไม่คิดอะไร จนถึงตอนเช้าก่อนที่จะออกจากบ้าน เห็นรูปกลุ่มเราที่ถ่ายด้วยกันหล่นพื้น กระจกแตกกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด แต่ด้วยรถตู้มารอรับที่หน้าบ้าน เลยตะโกนบอกแม่ว่า แม่เก็บให้ด้วยนะ เพื่อนมารอรับแล้ว ฉันรีบเอาเครื่องใช้สัมภาระขึ้นรถตู้ทันที ในขณะที่รถตู้กำลังจะออกเดินทางอยู่นั้น ฉันได้หันหลังมองกลับไปที่บ้าน เห็นคุณยายมายืนอยู่หน้าบ้าน ฉันตกใจกลัวเป็นอย่างมาก รู้สึกหน้ามืดตามัว ตอนนั้นกังวลใจเป็นอย่างมาก รู้สึกไม่ค่อยดี ใจตุ้มๆต่อมๆ กับการเดินทางในครั้งนี้ เหมือนกับว่าจะมีลางอะไรสักอย่างมาบอกเหตุล่วงหน้า แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไร พยายามคิดจะรีบไปทำงานให้เสร็จแล้วรีบกลับมาบ้าน ก่อนที่จะถึงตัวจังหวัด ฟ้าก็เริ่มมืดลงในทันที เพื่อนๆของเราต่างก็พากันนอนพักผ่อน ฉันก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยเปื่อย แต่รถก็ค่อยๆหยุดลง ทางข้างหน้าได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น รถติดยาวเหยียดเลย และรถของเราก็ได้ขับผ่าน ได้เห็นอุบัติเหตุ รถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์ชนกัน คนขับรถมอเตอร์ไซค์โดนรถที่ขับตามมาเหยียบซ้ำ เหยียบไปครึ่งศีรษะ สมองไหลเลย เป็นภาพที่สยดสยองมาก แต่ที่ผิดสังเกตไปกว่านั้น เราเห็นคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง กำลังมองมาที่อุบัติเหตุอยู่บนกลางถนนนั้น คนที่มองมาเหมือนคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาก เราคงคิดว่าใช่แล้วล่ะ ตอนนั้นเราก็ไม่กล้าบอกเพื่อนในกลุ่ม ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ข่มตาให้หลับลง ในที่สุดรถก็มาถึงตัวเมือง เราก็ได้แวะซื้อของกินกัน เพื่อนๆก็เห็นดิฉันทำหน้าไม่ดีไม่สบายใจหน้าตาซีดเซียวเพื่อนในกลุ่มก็เลยถามว่า เฮ้ยแกเป็นอะไรหรือเปล่าวะ ฉันก็ตอบไปว่า ไม่ได้เป็นอะไรหรอกปวดหัวนิดหน่อยหน้ามืดตามัว ไม่อยากทำให้เพื่อนไม่สบายใจถ้าเราพูดความจริงไปในขณะนั้น ฉันได้เห็นเหมือนมีพี่น้องฝาแฝดในกลุ่มสองคนไม่มีศีรษะ ดิฉันตกใจมากทรุดลงไปกับพื้นทันที ตกใจกับภาพที่ตนเองเห็น ฉันรู้สึกเริ่มไม่ดีแล้ว เลยขอไปนอนพักบนรถตู้ก่อน สงสัยเราจะตาฝาด ทุกคนรีบซื้อของแล้วขึ้นรถตู้ เพราะเริ่มรู้สึกไม่ดีกันแล้ว ในขณะที่กำลังขับไปที่พักนั้น ก็ได้คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น คนขับรถตู้แกก็บอกว่ารู้สึกไม่ดีตั้งแต่ขับรถเข้าจังหวัดแล้ว เหมือนว่ามันมีอะไรสักอย่าง ลุงขับรถตู้แกเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเซนส์ เราเลยคุยกันว่ากลับก่อนได้ไหม หลังเทศกาลเราค่อยมาทำงานกันใหม่หัวหน้าคงไม่ว่าหรอก จะกลับทำไม อีกอย่างก็ใกล้จะถึงที่พักแล้วด้วย เพื่อนอีกคนบอก วันนี้คงนั่งรถเหนื่อยมากันทั้งวันแล้ว กลับไปพักผ่อนก่อน พรุ่งนี้พวกเราค่อยมาปรึกษากันใหม่ว่าจะเอายังไงกันต่อไป ทางเข้าที่พักของเรานั้น สองข้างทางมืดมากมีป่าเต็มไปหมด แล้วไม่มีบ้านคนอยู่เลยสักหลัง บ้านที่เราพักอยู่ในซอยเปลี่ยวลึกเข้าไปในซอยอีก เรามาตามบ้านพักที่เขียนไว้ตามแผนที่ แต่หาเท่าไหร่มันก็หาไม่เจอ หรือว่าเพราะมันดึกมากแล้ว เพื่อนในกลุ่มทุกคนก็กังวลใจ จนมาเจอบ้านหลังหนึ่ง เราก็เลยจอดรถถามทางว่า ที่พักของเรานั้นไปทางไหนกันแน่ ในขณะที่เราบอกชื่อที่พักนั้น ชาวบ้านก็เริ่มทำหน้าตาสีแปลกๆแล้วเอามือชี้ไปทางด้านซ้าย แกบอกว่าเลยไปสามแยกก็จะถึงแล้ว บ้านพักอยู่ในซอยขวามือ และเราก็ขับรถตามที่ชาวบ้านบอก เราทั้งหมดก็ตกใจกัน เอ๊ะ เมื่อกี้เราก็ขับผ่านมาทางนี้นี่นา ทำไมไม่เห็นห้องพักเลย น้องในกลุ่มเริ่มสีหน้าไม่ดีแล้ว เหมือนเขากำลังจะร้องไห้ บอกพี่หัวหน้า หนูไม่อยากพักที่นี่แล้ว หนูรู้สึกไม่ดีเลย แต่ว่าหัวหน้าก็ยังยืนยันคำเดิมว่า เราพักผ่อนก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นปรึกษาหารือกัน รถตู้ได้มาจอดที่หน้าบ้าน พวกเราก็ได้พากันยกของลงจากรถเพื่อเข้าไปเก็บในบ้าน ในขณะที่เรากำลังเดินเข้าบ้านอยู่นั้น เราสังเกตได้ว่า บ้านหลังนี้เพิ่งถูกตัดต้นหญ้าทำความสะอาด เหมือนกับว่าไม่มีคนอยู่มานานแล้ว พวกเราก็จัดแจงกันพักผ่อน เพราะเวลานั้นไม่มีใครคิดอะไร เพราะเหนื่อยมากแล้ว อยากจะพักผ่อนเต็มที่ ในบ้านมีทั้งหมดสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีห้องครัวและห้องนั่งเล่น ห้องนอนจะอยู่ข้างบนทั้งสามห้อง ใช้ได้สองห้อง อีกห้องหนึ่งเจ้าของบ้านบอกไว้ ห้องนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ของเจ้าของบ้าน ซึ่งเขาได้ล็อกกุญแจไว้ ห้องที่เราพักอยู่บนชั้นสอง ติดกับห้องที่ล็อกกุญแจไว้ ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นห้องของพี่น้องฝาแฝด พวกหนุ่มๆเขาก็นอนกันข้างล่าง ทุกคนก็ต่างอาบน้ำและก็แยกย้ายกันไปนอนตามปกติ เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าเพื่อเข้าไปทำงานในตัวเมือง จบตอนที่หนึ่ง